สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเปิด เลื่อยวงเดือนนะครับ เรียกว่าเลื่อยวงเดือน ไร้สาย ไร้แปรงถ่าน 5.5 นิ้วนะครับ ยี่ห้อ OSUKA รุ่นที่ซื้อมาก็คือ OCS 827 M1 นะครับ เป็นเลื่อยวงเดือนที่สามารถ ตัดบอกว่าตัดไม้ได้ดี นะมีกำลังสูงนะลองเปิดดูนะครับในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ นี่เพิ่งซื้อมานะครับ ในคู่มือนะฮะ คู่มือ มีรับประกันด้วยฮะแต่ต้องสแกน เข้าไปรับประกันทางออนไลน์นะครับ คู่มือแต่ผมไม่อ่านนะคู่มือ รับประกัน ใบรับประกันนะครับทางออนไลน์ ส่วนนี้ใบนะฮะเป็นใบตัดไม้นะครับยี่ห้อ OSUKA เช่นเดียวกัน นะครับ ขนาดรู กลางนะครับ20 มิล นะครับ แล้วก็ อันนี้ซื้อเป็นเซตมานะครับก็มีแบตเตอรี่ ให้มาเป็นชุดนะครับ แบตเตอรี่เนี้ยCM นะฮะ CM 20 โวลต์ นะครับ CM 20 โวลต์ นะครับนี่เป็นแบบนี้นะฮะ มีสถานะ เช็คไฟได้ด้วยนะฮะ Ultracell นะครับ ลิเธียมไอออน 20 โวลต์ Multi Power นะครับบวก โอเคนะครับอันนี้ก็ต้องรับประกันด้วยนะครับ ต้องเข้าไปสแกนและรับประกันด้วย โอเคนะครับอันนี้แบตที่เขา ให้มาเป็นชุด วัตถุประสงค์ในการจัดซื้อนะครับก็คือเพื่อมาตัดไม้ทำ นู่นทำนี่นะครับเป็น DIY ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะดู กล่องของมันก่อน นะครับคุณสมบัติของมันมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ชนิดมอเตอร์ ไร้แปรงถ่าน นะขนาดใบที่ให้มาก็คือ 5.5 นิ้ว 140 มิล นะครับ ระดับความเร็วรอบที่สามารถปรับได้ 3 ระดับนะครับ 4,000 เริ่มจาก 4,000 นะครับ 4,000 รอบ นะครับ 5,000 รอบแล้วก็ 6,500 รอบนะครับ ขนาดรูใบตัด20 มิลนะรูใบตัดเนี่ย20 มิลตรงกลางนะฮะ องศาการตัดเอียงก็คือ0ถึง45 องศา อันนี้มันเอียงได้นะครับ สามารถที่จะตัดเอียงได้ ความลึกสูงสุดที่ตัดได้ก็คือที่ 45 องศา นะครับ หรือที่ 90 องศา แรงดันไฟฟ้าก็คือ 20 โวลต์นะฮะ แบตเตอรี่ น้ำหนัก เครื่องตัวเปล่านะครับก็คือ 1.6 กิโลกรัม ส่วนถ้ารวมแบตก็ 2.25 กิโลกรัมนะครับ แบตนี่ใช้แบตได้หลากหลายนะฮะ แบตที่ใช้ได้ก็คือ 4 แอมป์ 5 แอมป์ 7.5 แอมป์ 8 แอมป์ แล้วก็ 10 แอมป์ นะครับ อันนี้เขาเขียนไว้แบบนี้นะฮะว่าตัดเร็วตัดแรง ด้วยมอเตอร์ไร้แปรงถ่านใหญ่เป็นพิเศษ อายุการใช้งานของมอเตอร์ นะครับ ยาวนานนานกว่านะฮะแบบแปรงถ่าน ซึ่งปรับระดับได้นะครับ ก็คือ 3 ระดับ นะครับจาก 4,000 ถึง 6,500 รอบต่อนาที นะครับ เบรกไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัย อันนี้มีเบรกไฟฟ้าด้วยนะครับ หมายความว่าถ้าเรากดหมุนเนี่ยตอน หยุดนะฮะมันจะหยุดทันที นะเป็นใบเลื่อยง่าย อันนี้เขาพูดไว้นะฮะ เสียงเบาลง สั่นน้อยลง นะฮะมีการบังคับ การ์ดบังใบครอบ 100% นะครับ มีสะดวกในการตัดนะฮะ บอกการเริ่มต้นด้วยความเร็วที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นช่วยป้องกัน การเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันและอุบัติเหตุ นะครับ โอเคนะนี่คือกล่อง ของ OSUKA นะครับทนทานตัดเร็วแรงน้ำหนักเบา Multi Power นะครับอันนี้เราเขียนว่าประสิทธิภาพการตัดสูงขึ้นทนทานขึ้น 30% นะครับแบบไร้แปรงถ่านโอเคนะครับทีนี้เรามาดู ตัวของมัน นะครับ ซึ่งมันก็กระทัดรัดนะฮะ เพราะฉะนั้นการทำงานตอนทำงานนะฮะเราก็ต้องกดนี่ก่อนแล้วก็กดสวิตช์นะครับ ตัวนี้ สังเกตเห็นว่าจะมีตัวล็อกตัวกาดนะฮะที่บังเราเพียงแต่กดตรงนี้ กดตรงนี้ ปึ๊บนะ ก็สามารถที่จะบังใบได้ตอนกดก็กดเข้าไปเลยนะฮะ เนี่ยมันก็จะล็อกเลย นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพลาสติกนะ น่าจะเป็นพลาสติกแต่ว่าเป็นพลาสติกน่าจะมีคุณภาพหน่อย ส่วนตัวนี้นะฮะ สามารถที่จะ ขยับได้นะฮะ ขยับขึ้นลงต้องการ ว่าให้ใบเนี่ยมันตัด ได้หนาขึ้นหรือบางขึ้นนะครับ เนี่ย ปึ๊บ นะครับ ขยับได้นะฮะ ส่วนองศา นะองศานี่ได้เต็มที่ก็ 45 องศานะสามารถขยับเอียงได้นะ แบบนี้นะ ได้สูงสุดก็คือ 45 องศานะฮะ เนี่ยเอียงแบบนี้นะ สูงสุดแล้วนะฮะ โอเคนะครับรู้สึกว่า นะครับ ส่วนนี้เขาแถมให้นะ ไว้ทำอะไรครับอันนี้ ไว้ใส่นะ หมุนเราต้องลองเอาใบใส่ก่อน นะต้องลองใส่นี่เป็นใบ ตัดไม้นะครับ จริงแล้วสามารถที่จะใส่ใบตัดเหล็กได้นะครับ อันนี้ตามลูกศรฮะเคี่ยวการหมุนของ เลื่อยวงเดือนตัวนี้นะครับหมุนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ตามลูกศรนี้เคี่ยวมาด้านนี้นะครับ ก็คือเอาตราตรงนี้ออกนะครับ ลองใส่ดู ลองใส่ดู การหมุนนะฮะการหมุนใส่เราก็ต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะฮะ ไม่เหมือนทั่วๆไปเราต้องหมุน ออกนี่ต้องหมุนคล้ายๆหมุนเข้าแบบนี้นะ แต่ถ้า หมุนเข้าต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกาหมุนออกก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานี่ก็เรียกหมุนออก นะครับ ครับ ก็ดึงออกเลยนะ โอเคนะครับจะมีแบบคล้ายๆฟันอยู่นี่ฮะป้องกัน มัน ใส่ดิ นี่ก่อนนะฮะ พอดีเลยนะฮะ พอดี เป๊ะ นี่มัน20 มิลนะ ตอนใส่มันจะประกบสนิทเลยนะ ประกบแบบนี้นะฮะจะดูร่อง แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะมีหกเหลี่ยมนะนี่หกเหลี่ยม ใส่ไป นี่น่าจะ ตอนหมุนเข้าก็ ต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะ จะงง หมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ปุ๊บนะ ทีนี้มันหมุนตามมันจะมีตัวนี้กดนะฮะ กดล็อก นะฮะ ล็อกมอเตอร์ตรงนี้นะ กดลงไป มันก็จะไม่หมุนตาม กดลงไปให้สุดฮะ ก็แน่นฮะมันก็จะแน่นฮะทำตอนทำงานไปมันก็จะแน่น โอเค ทีนี้เรามาลอง ใส่แบต นะครับใส่แบตมันก็ใส่ง่ายๆนะ ใส่แบบนี้ นี่ถ้าเราวางลงเต็มที่นะ นี่ใบไม่ถึงนะไม่ถึงพื้นก็ตั้งอย่างนี้ได้นะ แม่ใบถึงพื้น ทีนี้เราลองทดสอบ ว่ามันจะเบรกนะว่าเบรกไฟฟ้า นะฮะลองหมุนดู หยุดเลยนะฮะพอเราปล่อยแล้วหยุดเลยกดตรงนี้ก่อนนะฮะ กดปุ๊บ ส่วนตรงนี้ก็ปรับได้3ระดับนะฮะเป็นระดับ1 2 3ขึ้นไปนะ ตอนที่ อันนี้2 3เนี่ย3นะครับ3มันจะเร็วนะฮะ เห็นไหมเสียงจะดังเร็ว1 1นี่ก็เหมาะสำหรับการตัดเหล็กนะฮะ ตัดไม้ใช้ความเร็วสูงได้เลยนะครับ แต่เราต้องกดเครื่องก่อนนะไฟมันจึงจะขึ้นอันนี้3เนี่ย เร็วมาก พอปล่อยปุ๊บจะหยุดทันทีนะครับ มันว่ามีเบรก นะฮะ ป้องกันใบ ถอดป้องกันใบ นี่3นะเบอร์3เบอร์1เบอร์1นะครับ เดี๋ยวช้าเบอร์1ตัดเหล็กได้นะครับ เบอร์2 3นี่ความเร็วสูงเอาไว้ตัดไม้ดีกว่า โอเคนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองตัด ไม้ และก็ตัดเหล็ก นะครับ เราต้องใช้ใบตัดเหล็กนะฮะอย่าใช้ใบตัดไม้ นี่วัตถุประสงค์ในการซื้อก็คือเพื่อ มาตัดไม้นะฮะไม่ให้ตัดเหล็ก เดี๋ยวเราจะทดสอบการตัดเหล็กด้วยนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบตัวนี้นะฮะ ใบตัดไม้ ของ OSUKA แล้วก็เป็นเลื่อยวงเดือน OSUKA ประเภท ไร้สายนะครับ โอเคนะครับ เราจะตัดไม้เล็กๆก่อนนะครับ โดยเราจะ ใช้ความเร็ว นะฮะ รอบสูงสุดเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ เราจะตัดไม้เล็กๆก่อน เราจะไม่ตัดไม้ใหญ่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวตัด โอเคนะครับ อันนี้เป็นไม้แข็ง แต่ว่ามันเล็กนะครับ เป็นไม้แข็งเนียนมากนะครับ ทีนี้การทดสอบตัดเหล็กเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนใบนะครับ ผมได้ใบของ ยี่ห้อพัมกินมานะครับ อันนี้สามารถตัดเหล็กได้ ความเร็วที่สามารถใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือ 5,200 รอบ นะครับ เราจะใช้ความเร็วต่ำๆนะครับประมาณ 4,000 รอบในการตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งค่า ตรงนี้นะครับ สัก 4,000 รอบ ต่อนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ใบก่อนนะครับ ตอนเปลี่ยนใบก็เอาแบตเตอรี่ออกก่อน เพื่อความปลอดภัย ใช้ตัวนี้ในการเปลี่ยนนะครับ ดึงออก เสร็จแล้วก็ เราจะหมุนไปทางไหนครับ ก็หมุน ตามเข็มนาฬิกานะฮะกดตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยตรงนี้ กดลงไปนะฮะเพื่อล็อกมอเตอร์นะครับ แล้วก็หมุน นะครับ ใช้มือหมุนนี่ฮะพอหมุนออกแล้วก็ เราจะเปลี่ยนใบเป็นใบ ตัด เหล็กนะครับ ตรงนี้ออกเลยครับ นี่ อยากขึ้น ใบตัดเหล็กที่ เราไม่ต้องใช้แหวนนะฮะใช้มันเพราะว่า รูตรงกลางของมันนะครับ ก็คือ 20 มิลอยู่แล้ว ทีลูกศรมันชี้ไปแถบนี้ใช่ไหมถ้าใส่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องสลับ นะฮะ สลับเพื่อให้มันตรงกับลูกศรนี้นะครับ ลองสลับ นี่แบบนี้นะครับ ก็พอดีนะฮะ20มันก็เข้าล็อกพอดี เห็นไหมฮะ เนี่ยเข้าล็อกพอดี เป๊ะ ก็การหมุนนะฮะหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะฮะหมุนเข้า ให้แน่นๆให้แน่นหน่อยนะครับ ให้แน่นๆหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ โอเค เหล็กที่เราจะนำมาตัดนะครับเป็นเหล็ก กลมนะครับเนื่องจากว่าไม่มีเหล็กแบนที่ มีขนาดพอสมควรนะอันนี้ก็น่าจะ มิลกว่านะครับ มันจะมี 1.4 มิลนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดู ใส่แบบนี้ ลองตัดดูเราจะปรับความเร็ว ตรงที่1ก่อนนะครับแค่1พอนะครับ ก็คือประมาณ 4,000 รอบ เราลองดู นะครับ โอเค โอเคนะครับสิ่งที่เราได้ ลองดู นี่นะฮะเป็นแบบนี้ ถ้ายึดให้แน่นก็โอเคนะครับ แต่นี่มันยึดไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ นี่ ตัดได้นะฮะตัดเหล็กแต่ต้องใช้ใบตัดเหล็กนะครับ เนี่ยต้องใช้ใบตัดเหล็กแบบนี้นะครับ สามารถตัดได้นะฮะใช้ความเร็วรอบประมาณ 4,000 รอบก็พอนะครับ เพราะใบนี้มันรับความเร็วสูงสุดคือ 5,200 รอบ ต่อนาทีนะครับ โอเคนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ